สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องผู้พอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ค่าตัวพุ่งลุงพลรับหลายล้าน อะไรเท่าไหร่ คร่าวๆค่ะพี่น้องค่ะจากเหตุการณ์ที่ลุงพลผู้โด่งดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากการสงสัยกลายเป็นสงสารเลยทำให้ลุงพลโด่งดังในคดีเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนานี่แหละค่ะพี่น้องจะสี่เดือนแล้วก็ยังไม่มีคำตอบยังไม่มีทางตำรวจ หรือทางเจ้าของคดีสำนวนคดีจะออกมาแถลงว่าตกลงมันเกี่ยวกับลุงพลไหมหรือเกี่ยวกับใครหรือใครเป็นผู้ร้ายประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ที่สำคัญก็คือการสงสัยจากแม่น้องผู้เสียชีวิตทำให้เกิดการสงสารกรณีลุงพลนี่แหละค่ะที่แม่น้องผู้เสียชีวิตสงสัย กลายเป็นว่าลุงพลโด่งดังเพราะความสงสารเพราะความที่เห็น character เห็นการกระทำเห็นความเป็นอยู่แล้วกับกลายเป็นว่าคนให้ใจคนทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงเงินประชาชนให้ความสนใจติดตามคดีด้วยค่ะพี่น้องเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิกฤตเป็นโอกาสมันก็ช่วยไม่ได้คนจะดังค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟังค่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเหตุการณ์ที่ลุงพล มีจากสงสัยกลายเป็นสงสารจากที่มีรายได้จากที่นู่นที่นี่เริ่มต้นมาได้อะไรบ้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะและสิ่งที่โด่งดังนี่ทำให้เขาจะมีเงินหลักหลายหลายล้านค่ะพี่น้องยิ่งโดยเฉพาะเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่ถือว่าเป็นเดือนที่ perfect สำหรับลุงพลก็ได้ค่ะและต่อไปเราเองก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับลุงพลบ้างแต่ขณะเดียวกันคร่าวๆของเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่หลายร้านหลายหลายหลายล้านล่ะค่ะพี่น้องคะไม่ใช่ร้านล้านล่ะค่ะพี่น้องเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องเนาะซึ่งมาดามหน่อยก็ได้ดูข่าวจากช่องอมรินทร์ทีวีจากช่องไทยรัฐจากช่องใหญ่นี่แหละค่ะที่เพิ่นไปปรากฏตัวแล้วก็จะมีค่าจ้างนู่นนี่เริ่มตั้งแต่เตางอยของจินตลาเมื่อวันที่หนึ่งกันยาก็ถือว่าโด่งดังมากมายแล้วได้เงินตอนนั้นก็ก่อนที่จะขึ้นเวทีก็ได้เป็นแสนอยู่แล้วค่ะพี่น้องขาแต่ขณะเดียวกันก็คือหลังจากเตางอยมาแล้วก็โด่งดังก็ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามค่ะพี่น้องค่ะยิ่งโด่งดังเข้าไปใหญ่ยิ่งจะโด่งจะดังเข้าไปใหญ่อย่างว่าแล้วคนนี้คุณอุ๊บวิริยะก็เข้ามาช่วยก่อนนั้นก็เข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาแบบเต็มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วหมอปลาเองก็อย่างที่บอกหมอปลาก็แค่ไป รีวิวสินค้าไปกินข้าวที่ร้านเป็นกินไปกินข้าวนั่นแหละค่ะพี่น้องไปกินข้าวที่ร้านอาหารแค่นั้นเองก็รับสดๆ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะพี่น้องเลยเฉียดแสนละค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่ถ้าพี่น้องไม่ไม่ได้ ติดตามข่าวมาดำหน่อยก็มาเล่าคร่าวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้แต่คราวนี้หลังจากที่ วันที่หนึ่งขึ้นคู่ ร้องเพลงกับจินตลาโอเคนั่นก็ได้เป็นแสนแสนอยู่แล้วนะคะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นแล้วก็จะไปปรากฏตัวไปเป็นโตโยต้าศูนย์โตโยต้าดึงตัวไปเป็น ผู้ร่วมงานเอาง่ายๆบริเป็นพรีเซนเตอร์หรอกค่ะพี่น้องคะไปเป็นผู้ร่วมงานในการเปิดตัวรถยนต์ ยี่ห้อโตโยต้าประมาณโตโยต้ารุ่นใหม่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเขาก็รับหน่อๆอยู่แล้วแล้วค่ะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็คือต่อไปนี้ก็จะมีการรับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้ก็คือวันที่หกค่ะพี่น้องค่ะวันที่หกกันยาเป็นต้นไปโปรแกรมงานค่ะพี่น้องเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังอันนี้คือของจริงที่คุณอุ๊บวิริยะไม่ว่าคุณอุ๊บวิริยะไม่ว่าคุณหมอปลานี่แหละที่รับงานให้ลุงพลมันก็เลยกลายเป็นว่าโด่งดังที่มาของเงินหลายล้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยยกมาเล่าสู่ฟังคร่าวๆจากของจริงที่น่าจะได้แต่ก็ยังไม่ได้ on hand ยังไม่ได้ในมือเพราะว่าเขามีโปรแกรมมี plan ที่จะทำค่ะพี่น้องค่ะยกตัวอย่างเช่นพรีเซนเตอร์สมุนไพรเสริมความงามพรีเซนเตอร์สมุนไพรความงามค่ะพี่น้องค่ะเสริมความงามที่เขาพูดถึงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ค่าตัวหนึ่งล้านค่ะพี่น้องค่ะแค่ไปเป็นพรีเซนเตอร์สมุนไพรเสริมความงามเนี่ยหนึ่งล้านค่ะพี่น้องฟังไม่ผิดค่ะอันนี้หนึ่งล้านเพราะว่าเขาเป็นตัวหนังสือลายลักษณ์อักษรมาว่าโอเคเป็นหนึ่งล้านแล้วก็ไป present ค่ะพี่น้องค่ะไป present คอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็หนึ่งล้านเหมือนกัน คอนโดหรูๆสวยงามเขาก็ให้หนึ่งล้านเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็เอาบริษัทท่อน้ำเกษตรท่อน้ำเกษตรนี่ก็คือค่าตัวให้ห้าแสนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คลินิกทันตกรรมจอคิวด้วยค่ะพี่น้องนะจอคิวอ่าคลินิกทันตกรรมก็ให้ค่าตัวมา สามแสน ค่ะอันนี้คือเป็นการรับงานโดยคุณอุ๊บวิริยะแล้วก็หมอปลาค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแห้งเช่นหมูแดดเดียวเช่นปลาอินทรีเช่นอะไรพวกนี้เป็นสินค้าอาหารแห้งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ให้มา ห้าแสนค่ะพี่น้องค่ะให้มาห้าแสนค่ะพี่น้องฟังไม่ไม่ผิดค่ะพี่น้องค่ะให้มาห้าแสนแล้วก็ หนังค่ายใหญ่ยักษ์ใหญ่ของค่ายหนังก็คือสหมงคลฟิล์มนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือเป็น แค่รับเชิญเป็นบางตอนตอนสองตอนแค่นั้นเองแค่รับเชิญเป็นแค่ตอนสองตอนแค่นั้นเองค่ะพี่น้องอันนี้ก็ให้ห้าแสนค่ะอันนี้ก็ลองลองคำนวณเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือให้ห้าแสนแล้วก็ Mercedes-Benz Mercedes-Benz นี่ก็หมายถึงว่าเขาจองคิวเขาจองคิวที่จะให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ Mercedes-Benz แต่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่มันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็เป็นเงินอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ส่วนของคุณอุ๊บวิริยะที่ plan ก่อนหน้าที่จะ ขึ้นเต่างอยอยู่แล้วค่ะก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นพวกเล่น เอ็ม วี เล่น music เล่น อ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเดินแบบถ่ายแบบเดินแบบถ่ายแบบแล้วก็จะทำเป็นการพรีเวดดิ้งแล้วก็จะเป็นการ เดินแบบของคุณอุ๊บนั่นแหละอย่างเช่นเดินแบบเพื่อสมทบทุน น้องหมาประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องที่ลุงพลจะใส่เสื้อเช่นวันนี้ก็ลุงพล อยู่ที่บ้านก็ใส่เสื้อน้องหมาตรงรูปน้องหมานั่นแหละค่ะสีส้มๆใส่เสื้อน้องหมานั่นแหละค่ะพี่น้องนี่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่จ่อคิวเป็นสิ่งที่จ่อคิวสรุปง่ายๆว่าค่าตัวลุงพลตอนนี้ หลักแสนอัพค่ะพี่น้องค่ะต่อต่อครั้งหลักหลักแสนอัพเลยเพราะแต่ก่อนก็ยังเป็นหมื่นสองหมื่นอยู่ก่อนหน้านั้นค่ะพี่น้องแต่หลังจากที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับจินตลาหลังจากที่คุณอุ๊บวิริยะมาแล้วก็มาทำเพื่อที่จะให้รับงานเป็นระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็จะมีพวกเสริมความงามพวกอะไรนี่เข้ามาเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเท่าที่มาดามหน่อยมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะคำนวณเบิ่งแล้วกันค่ะพี่น้องเอาง่ายๆแค่พรีเซนเตอร์ของความงามสมุนไพรความงามนี่เขาให้ล้านเลยนะพี่น้องนะอาทิตย์หนักๆนี่ก็คืออีกอันนึงก็คือไปเป็น ไปรีวิวคอนโดเขานั่นแหละค่ะพี่น้องไปรีวิวไปแสดงให้เขาเห็นไปธรรมดาบ้านเฮานี่แหละเพียงแต่ว่าเป็นคอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็เป็นล้านค่ะพี่น้องค่ะเอาง่ายๆว่าก่อนหน้านั้นที่ได้รับเงินแล้วนี่ก็คือแค่หมอปลาพาไปกินข้าวแล้วแค่รีวิวอาหารในร้านอาหารนั่นน่ะเขาก็จ่ายมาแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะพี่น้องอันนี้อันนี้คือของจริงที่ได้รับเงินแล้วนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ยินดีชื่นชมน้ำค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าวิกฤตเป็นโอกาสเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลอันนี้ไม่มีใครรู้เพราะว่าเราก็รอทางคดีสรุปสำนวนว่าตำรวจจะออกมาแถลงจะเป็นยังไงอะไรยังไงอันนี้เราไม่รู้ค่ะพี่น้องแต่ณวันนี้วันนี้เราเอาก่อนสร้างรายได้ก่อนรับเงินก่อนอันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับคดีไม่กระทบกระเทือนกับคดีมันเป็นการ เขาจ้างด้วยความสามารถของตัวเองใน character ของตัวเองไม่เกี่ยวกับคดงคดีคดีก็พักไว้ก่อนเพราะเราไม่มีใครรู้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก็ยังรอตำรวจออกมาแถลงเนาะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือณวันนี้ก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนล่ะค่ะเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้เงินนี่มันก็มาจากทางโน้นทางนี่ความสามารถของตัวเองที่ไม่เกี่ยวกับคดีเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเควิกฤตเป็นโอกาสก็ถือว่ายินดีกับลุงพลที่ได้รับตรงนี้ได้สิ่งที่ดีๆค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ยินดีชื่นใจชื่นชมพอเห็นข่าวพอได้ดูข่าวพอได้ดูข่าวทาง อมรินทร์ทีวีเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางอมรินทร์ทีวีทางไทยรัฐทีวีที่ช่องใหญ่ๆออกเสนอข่าวว่าโอเคต้องได้เงินแบบนี้จากคุณอุ๊บวิริยะรับงานให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าถ้าคนที่ไม่มีใจแอนตี้ไม่มีอะไรก็คิดว่าดีใจด้วยล่ะค่ะพี่น้องคะที่เขาจะได้มีเงินมีทองกลายเป็น ยังเป็นซูเปอร์สตาร์ดังอย่างที่นักข่าวช่องอมรินทร์บอกว่าขนาดดารายังไม่มีว่าค่าตัวหลักลงหลักล้านประมาณนี้เลยดาราธรรมดาหรือไม่ดาราที่ออกดังนิดนึงไม่ใช่ถึงขั้นกับเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของเมืองไทยก็ไม่ถึงขั้นนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ลุงพลเนี่ยไปเทียบระดับใกล้ที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ดาราของเมืองไทยไปแล้วเพราะว่าหลักล้านนี่มันไม่ธรรมดาเนี่ยค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการรับงานแต่ละอย่างนี่คนคนเขา respect คนเขายอมรับเขาคือต้องกล้าจ่ายขนาดนั้นเป็นล้านต่อครั้งนี่ก็ถือว่าโอเคสรุปว่าเดือนนี้ค่ะพี่น้องคะเดือนนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ล้านละมาดามหน่อยว่าเพราะเท่าที่คำนวณเท่าที่คิดคิดตามที่เขา list ออกมาว่าแต่ละวันจะไปที่ไหนทำอะไร รับงานอะไรยังไงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ล้านแล้วนะพี่น้องนะอันนี้เล่าสู่พี่น้องฟังแต่ของจริงต้องต้องดูตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่หก วันที่หกเป็นต้นไปวันที่หกที่เจ็ดจะรับงานจะไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงเป็นเงินทั้งนั้นค่ะเป็นเม็ดเงินทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอันนี้ก็ยินดีชื่นชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามาดามหน่อยชื่นชมชื่นชมจากใจค่ะชื่นชมจากใจแต่เรื่องคดีเนี่ยเราไม่มีใครฟันธงหรอกนะพี่น้องเนาะแต่เราก็ดูว่าณปัจจุบันนี้โอเคสิ่งที่เขาได้มาสิ่งที่เขาได้รับทุกอย่างนี่ก็เพราะเกิดการเกิดจากสงสัยมาเป็นสงสารนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้ feedback กลับมาหาลุงพลในทางที่ดีแต่อนาคตเป็นแบบไหนเราก็รอดูโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ